ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนส์สำหรับชุดชั้นใน อ่อนโยนช่วยยับยั้งแบคทีเรีย
กลับเข้าสู่คุยเช้า Show Special ในวันหยุดแบบนี้ขอบคุณมากเลยครับ ตื่นเช้านี้มาทำความรู้จักกับเรา 3 คนและ 1 ตัวด้วย
จ้ะ
จะบอกว่าเวทีการแข่งขันเนี่ย มันต้องมีไก่
ครับ
จริง ๆ แข่งขันเลยดิ มันตอบ
โอ้ยมันตกเดี๋ยวไป
เช้าเช้าอย่างเงี้ยเช้าอย่างเงี้ยมันมีไก่ขันอยู่แล้ว
เออไก่ตายโดนเชือด มันตอบว่ะ
บัวขาว
ครับผม
ไก่ที่ค่ายมวยคุณนี่มันไม่มีนาฬิกาใส่เหรอวะ
ไม่จริงๆแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้แหละนะครับพอได้ยินเสียงอะไรต่างก็เขาจะต้อนรับ
อ๋อนี่คือต้อนรับแขก
คือต้อนรับไง แขกต้อนรับแขกอยู่แล้วนะครับ
คุณผู้ชมอาจจะไม่ทราบนะครับว่าจริง ๆ แล้วบัวขาวเนี่ยไม่ได้ชื่อจะเล่นจริง ๆเขาชื่อเล่นจริง ๆ ของบัวขาวคือ
ไอ้ขาว
เอมี่
ใช่ไหม
น้องมี่โอ้ย
เขาชอบทำลายร่างกายเลยอะ
บัวขาวครับชื่อเล่นจริงๆบัวขาวคือ
ชื่อเล่นนะเอาชื่อจริงก่อนชื่อจริงชื่อสมบัติ
สมบัติ
สมบัติพ่อแม่ตั้งให้เลย
ครับ
ชื่อในราชการชื่อสมบัติ
สมบัติ
ครับผมแต่ว่าชื่อเล่นก็ย่อมาเป็นบัตร
ตั้งแต่เกิดเนี่ยเพื่อนๆจะเรียกเสมอว่าเฮ้ยบัตรเฮ้ยไอ้บัตรอย่างนี้เลยป่ะ
ใช่
เรียกบัตรบัตรอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
แล้วบัวขาวมาได้ไง
ก็จริงๆแล้วมันก็จะมีบัตรมีผสม ดำมีผสมมืดอะไรแล้วแต่แบบญาติผู้ใหญ่เขาจะเรียกนะครับด้วยความ
แต่ถ้าเรียกบัตรดำไงบัตรดำ
ครับ
บัตรดำมันก็จะดูแบบไม่น่ารักเนาะ
มันคืออยู่ที่แบบ นาๆเขาเรียกแบบสนิทคือการสนิทของแต่ละคนนะครับก็จะ
อ่าฮะ
เขาเรียกความเอ็นดูของผู้ใหญ่
เรียกดำเอ็นโดผู้ใหญ่ดำนะมันนี่อะไรเงี้ยครับผม
แล้วมามีชื่อบัวขาวได้ยังไง
คือชื่อบัวขาวนะครับ มันเป็นชื่อที่อยาก จะ
ใครเป็นคนตั้ง
มันไม่ มีอะไร
หนู
ใคร
ขาวแล้ว
รู้
ทำไม
อะไร
พี่เขาชอบไหว้พระ
แล้ว
แล้ว
แล้วเขาจะชอบใช้ดอกบัวสีขาวในการไหว้พระ
ไม่งั้นไม่ตั้งชื่อว่าธูปเทียนไปเลยล่ะ นะ
ทูบ
ขอบคุณเอมี่
ขอบคุณ พี่เคที่
บัวขาวนี่ใครเป็นคนตั้ง
บัวขาวจริงๆตั้งเอง
อ๋อเหรอ
อยากจะเฮ้ยบอกแล้ว ที่จริงแล้วเริ่มชกมวยนะครับก็มีชื่อหลายชื่อเหมือนกันตั้งแต่ดำทมิน
โหด
โหดไหมสิงห์ดำ
ดามโหด
อ่านโหดไหมคนโหดทั้งนั้นแหละ
แล้วทำไมคุณถึงไม่ไปแบบโหดๆงั้น
พอ
ขอฉายาพี่หน่อยตอนที่เป็นนักมวยเพราะหนูมีฉายาตอนหนูเป็นนักมวย สมัยก่อนหนูเป็นนักมวย
เอาน้องอยากจะบอกตั้งใจขนาดนั้นฟังเขาหน่อย
จริง
เขาตั้งใจมากเลย
เอม
เมื่อก่อนหนูชื่อลั่นอุบลหลานคุณสัว
มี่ ลั่นอุบล
หลานคุณสัวเพราะว่าเป็นคนอุบล
แล้วคุณสัว
แล้วมันก็จะมีคุณสัวคือคุณยาย
อ๋อลั่นอุบล
อ่าฮะลั่นอุบลหลานคุณสัว
ล้านอุบล หลานคุณสัว
ใช่
นี่ไม่น่าเชื่อนะว่านี่คือ2
แล้ว
นาทีของพวกเราที่ไม่ได้กลับคืนมานะฮะ ว้าย
โอ้โห พูดอะไรทำอะไรไม่ได้รู้โธ่
คิดเหมือนกันว่าดูอยู่ทำไมใช่ครับ แต่ผมอยากให้คุณรู้ว่าบัวขาวนี่คุณเป็นคนตั้ง
ครับ ใช่ครับ
คุณไม่อยากตั้งชื่อให้มันดูโหดร้ายเหมือนคนอื่น
ก็จริงๆแล้วไหนๆมันก็ มันโหดทุกไปทุกอย่างมันก็ไม่ใช่นะครับพอได้เฮ้ยอยากจะเปลี่ยนชื่อมั่งนะครับ ให้ดูแบบสบายให้ดูรู้สึกว่าตัวเองขาวผ่องอะไรไม่
มันตรงกันข้ามเลยนะ แล้วทำไมถึงเป็นบัวขาว
จริงๆครับ แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเขาก็จะมี คนนะครับตั้งชื่อให้เลือกเอาชื่อมี สิงห์ดำมีดำตะมินมีโอลานมี <laughs> แล้วก็มีคำว่าบัวขาวมาสอดแทรกอยู่ในนั้นแล้วก็เฮ้ย บัวขาว
แล้วเลือกอันนั้นเลย
น่าจะดี ขอบัวขาวแล้วกัน
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ประมาณ15
คุณใช้ชื่อนักมวยชื่อบนสังเวียนคือบัวขาวมาตลอด
ครับ มาตลอดตั้งแต่15มาก่อนนั้นชื่อ
จนถึง
ญาติผู้ใหญ่ที่บ้านพ่อแม่ตั้งให้ชื่อดำทมิน
ดำเธอ
รู้สึกว่ามันดำมาแต่เฮ้ยยังไงก็
เป็นบัวขาวดีกว่า
พอบัวขาวดีกว่า
อ่ะคุณบอกแล้วเอมี่อยากจะเล่าอะไรเล่ามาตกลงชื่ออะไรนะ
เล่ามาอึดอัดอะไรก็เล่ามา
ไม่ใช่พี่เขาบอกว่าเขาใช้มาตั้งแต่อายุ15ตอนนี้พี่อายุเท่าไหร่แล้วอะคะ
เตะอีกทีไหม
เอาอย่าง
เตะอีกทีไหม
เนี่ยก็เวลาน้องถามก็ไม่ยอมบอก
อยากจะรู้อะไรเยอะแยะขนาดนั้นแล้วดู
ถ้า เอมี่ถ้าเกิดคุณสังเกตดีๆรอบๆนี้นะจะมีอยู่จุดหนึ่งที่ผมไม่เคยทราบมาก่อนกับผู้ชายคนนี้นั่นก็คือภาพรับปริญญาคือ
หน้าอย่างเงี้ยเหรอจบปริญญา
คนนี้ไม่ใช่ธรรมดาคนนี้คือด็อกเตอร์
ไม่ใช่หน้า
ด็อกเตอร์
มันต้อง
วิสุดยอดอ่ะ
สิ่งที่เขาได้เนี่ยคือหลังจากที่คุณไปเรียนมาทั้งหมดแล้วเนี่ย
ครับ
สุดท้ายเลยเนี่ยจบกันที่ปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชายุทธศาสตร์การพัฒนาภูมิภาค
ครับ ยุทธศาสตร์การพัฒนาภูมิภาคครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์2557 ปริญญาเอกนี่คือด็อกเตอร์บัวขาวครับ
อุตตะ ไอ้ สุดยอดอ่ะ
เสียดายเธอใส่เสื้อตัวใหญ่ไปนิดหนึ่งเป็นท่านี้บัวขาวความภูมิใจของการได้เป็นด็อกเตอร์นี่ทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องไปถึงจุดที่สุดยอดที่สุดของการเรียนครับ
ไม่งั้นครับผม ก็จริงๆแล้ว เราคิดมาตลอดนะครับว่าเราพอเราไม่ พอเราหันมาเป็นนักมวยเราก็ไม่มีโอกาสที่จะไปศึกษานะครับอยู่ในช่วงหนึ่งนะครับพอเราได้มีเวลาเฮ้ยน่าจะพร้อมเพื่อที่จะไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม
หุย
นอกสังเวียน
พี่สุดยอดมากอะพี่
นะครับ เอมมี่ก็ตามไปละตามไปละตามไปละยืน
เพราะอะไรรู้ป่ะเอมมี่จะ sensitive เรื่องนี้มาก
อืม
เพราะว่าแม่เอมมี่มีลูก3คน
เออ
ครับผม
ลูก3คนแม่ตั้งใจส่งเสียให้เรียนมากๆไม่มีใครได้รับปริญญาสักคน
ครับ ยังมีเวลา
ยังมีเวลา
ก็เรียนอยู่ไงทุกวันนี้ก็เรียนอยู่
ดีแล้วดี
จะรอวันที่สำเร็จนะ
สำเร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวที
แล้วไปใช่ไหม
มแมนคุยเช้าโชว์จะไปยินดี
คุย จะไป
จัดไป
ด้วยเลย
ยินดีแล้วมาคุยกันอีก
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงสัญญานะคุณจะเรียนให้จบให้ได้ปริญญา
จะรอนะเอาจริง
สัญญา
พูดตรงนี้เลย
บอกเขาเลย
หนูสัญญาแม่มาด้วยบอกว่าแม่หนูสัญญาว่าหนูคนนี้แหละที่จะเอาปริญญามาให้แม่หนู
แม่มาด้วย
อืม
สัญญา
อืม
คุณได้เป็นด็อกเตอร์บอกผมขอเรียกด็อกเตอร์บัวขาวด็อกเตอร์สมบัติแล้วกัน
ครับ ครับผม
มานานยัง
ปี ปี57
ปี60 3 ปี
ปี 60
3
แล้ว
3 ปีแล้ว
ปีแล้ว
ระหว่างการที่ได้จบขั้นสูงสุดของการเรียน
ครับ
กับการที่ได้เป็นแชมป์โลกสำหรับบัวขาวแล้วอะไรที่ภาคภูมิใจกว่ากัน
คือภาพผมภูมิใจในผมคิดว่ามันอยู่ที่โอกาสของเรามากกว่าและสิ่งที่เราตั้งใจทำดีกว่านะครับโดยที่ก่อนหน้านั้นเราไม่ได้คิดว่าเราจะได้รับตรงนี้มาเลย โดยที่ว่าเราทำไงอยากจะได้ รับ ปริญญาสักใบ แต่เคยคิดว่าคงไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าเราได้หันมาเอาอาชีพทางชกมวยแล้ว
แต่เขาบอกว่าตอนเด็กๆพี่นี่แบบ พูดได้ปะ
ได้
เฮ้ยพูดแรงๆได้ไหมพี่เขาจะเตะหนูไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เอาพี่เรียนไม่เก่งใช่ไหมคะ
เอาธรรมดา
ไม่ใช่ไม่เก่งคือโง่ครับ
เนี่ยแหละคือสิ่งที่หนูจะพูด
จริงเหรอตอนเด็กพี่เฮ้ยตอนเด็กพี่ก็โง่มาก
ไม่มันไม่ใช่โง่มันไม่ได้ สนใจอ่ะ คือเล่นกีฬาอย่างเดียว เชื่อไหมว่าเวลามีกีฬาโรงเรียนหรือว่ากีฬาของทางโรงเรียนเขาจัดขึ้นมาระดับ ชุมชนอะไรต่างๆใช่ครับกิจกรรมทำอย่างเดียว
คือเรียกว่าเป็นเด็กกิจกรรม ถ้าเด็กกิจกรรมจะขี้เกียจ
แล้วก็สามารถที่จะไปคว้าอันดับหนึ่งมาทุกรายการเกือบทุกรายการมาให้โรงเรียนตลอด
เข้าใจแล้วว่าทำไมทีมงานรวมไปถึงคุณส้มเนี่ยถึงเลือกคุณเป็นพิธีกรเพราะว่าคุณมี
ทำไมครับ
IQ หรือคุณมี EQ ที่สูงมาก
EQ แปลว่าอะไรคะพี่
IQ
EQ ก็คือความรู้รอบตัว IQ มันเรื่องของ
อ๋อ
โอเค
ความรู้และ EQ ก็คือ
IQ คือเรื่องความคิด
โอเคโอเคโอเค
ต่างๆ
เฮ้ยนั่นแหละ
นะครับแล้วก็ ตอนก่อนที่ได้ ก่อนหน้านั้นเราก็ได้เข้าไปศึกษาเกี่ยวกับ วิชาการกีฬาของมหาลัย เกษตรศาสตร์นะครับก็ได้รับปริญญาโท
แล้วก็สุดท้ายมา
ได้มา สุดท้ายได้มา
ได้มาเป็นด็อกเตอร์สมบัติ
เอาล่ะพี่เขาดูมีการศึกษามากนะคะในระหว่างที่เอมมี่ไม่มีการศึกษา
มี
ครับมี
อย่าพูดอย่างนั้นมี
เราจงไปต่อยมวยกันดีกว่า
ได้
แล้วเวลาไม่ใช่ไม่เมื่อกี้ตอนที่เข้ามาไปนั่งเศร้าทำไมข้างนอกเป็นอะไร
ไปเถอะไปซ้อมมวย ไม่ได้เศร้าแค่ร้องไห้เฉยๆ
นะ
ร้องไห้ทำไมอ่ะ
ร้องเพื่อ
ก็เขาบล็อกหนูอ่ะ
บล็อกไหนถามว่า ดูกล้องบล็อกทำไม
ก็ เขาบล็อกหนูก็ตอนแรกเขาไม่ได้บล็อกไลน์หนูตื่นมาหนูก็ดูไทม์ไลน์แล้วเขาก็ไม่ได้บล็อกเขาอ่านเขาก็ไม่ยอมตอบไง
แล้วทำไมไม่อ่าน
นี่คือคนที่ซื้อหมวกให้แล้วพาไปกินข้าวไงอยากจะบอกอะไรเขา
ก็อยากจะบอกว่าหนูขอโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะ เปลี่ยนตัวเองอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เห็นไหมก็ร้องไห้เลยอ่ะ
เราคิดว่าเราทำอะไรผิด
ก็หนูแต่งตัวเซ็กซี่ไปมั้ง
เหรอ
โอ๊ย
PK PK PK
ขอโทษ
เนี่ยเราชอบแกล้งน้องอ่ะ
ขอโทษก็มันร้อนนี่เนี่ยขอโทษโอ้โอ้โอ้
ไม่ใช่
โอ้โอ้ไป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 
หนูขอแค่อย่างเดียว แบบ บีปลดบล็อกหนูนะแค่นี้แหละป้าไปซ้อมมวย
อ้าวบี
เฮ้ย
ปลดล็อกก็พูดเอง
บี
หนูพูดเบาๆเขา
อะบี
นะครับ
ไม่ได้ยิน
ไปไปไป
ปลดล็อกเขาเถอะนะ
แล้ว
เอาไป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 
ครับ
บี
เขาขอโอกาสอีกครั้ง
ปะ
ถ้าไม่ปลดล็อก
เอาไงเอาไง
ซ้อมมวยกัน
นี่รักน้องไงรักน้องรักน้อง
ไปเอาไปนั่นแหละ
เฮ้ย
ดู
เฮ้ยออกไปดิอ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
เฮ้ยตากล้องตากล้อง
หนูขอโทษค่ะมันอิน
เตะไหม ยืนดีๆ
หนูจะคิดว่าเป็นเขาเขาทำให้หนูโมโห
อย่าง
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
เขาบล็อกหนู
นี้ต้องเตะกี่ครั้งเนี่ย
คนละ10ปะล่ะ
ให้ทำอะไร
คนละ10ไงเบิ้ลไงเบิ้ล
อ๋อให้เตะเหรอ
อ่ะ10
S S S เบิ้ลไปอย่างเงี้ย
เขาชอบกิน S ไปเอา S เอา S
เอาเลย เอาดิเอาอีกดิมีอะไรไหมล่ะ
มาลองดูมาลองดูเร็ว
มีอะไรไหมล่ะ
เดี๋ยวนี่พี่กำลังจะบอก ถ้าไม่ปลดบล็อกหนูนะ
จะเป็นยังไง
หนูจะ
เออเออ เออเออ โอ้ย เหมือนถ่ายรายการกับเด็กป .5 อย่างงี้ไม่รู้
เฮ้ยนี่เอาเด็กประถมมาทำอะไรนี่
เฮ้ย
อย่างนี้เวลาซ้อมเนี่ยมันต้องกี่ทีครับเวลาเซตหนึ่งอ่ะ
มันจะเป็นยกนะครับอาจจะยก10 นาทีอาจยก5 นาทีก็แล้วแต่
เดี๋ยว ตาเฮียไป
แล้วเตะไปเรื่อยๆเลยเหรอ
ครับเตะไปเรื่อย
เฮีย 10
ไม่แต่ว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่ต้องแบบ เร่งมันมากแต่เราต้องใช้จังหวะคืออันนี้มันเป็น กระสอบทรายที่ต้องใช้พลังเยอะ
เพราะว่า
เพราะมันเราต้องใช้พลังให้เต็มที่การเตะนะครับไม่ใช่ว่า
แสดงว่าตัวนี้จะแน่นมากใช่ไหม
ใช่จะเน้นเราก็ต้องหาจังหวะไปเรื่อยนะครับ
ถอยดิถอยเดี๋ยวขานะคะ
พอหาจังหวะแล้วก็ เราหาจังเรื่อยไปเรื่อยๆ อะไรเงี้ย
เดี๋ยวเปลี่ยนจาก S เป็นอย่างอื่นได้ปะ
แล้วแต่
สมมุติว่าอาเรียกอาฝน
ไม่เอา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 
โอเค
สมมตินี่เป็นฝน
โอเค ครับ ผลโอ้
เฮ้ย
ยอะไรเงี้ยมันก็ได้
เฮ้ยงั้นอย่างนี้เอานี่ด้วยเต๋อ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 
เต๋อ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 
เต๋อเต๋อ เต๋อเต๋อ
ไอ้เต๋อ เต๋อ
ชินชินชินขอชินขอชิน
ไอ้ชินชินชิน
ชิน ชิน
ชิน
โอ้ย
ชิน
อุ้ย
ชิน
เดี๋ยว
ชิน
ชิ้นแม่งโคตรหนักอ่ะ
ชิน
อ๋อธัญญาธัญญา
เฮ้
อุ้ย
ยเราอย่าเล่นดีกว่าเราอย่าไปเชื่อเขา
อุ้ย
PK
พี่ธัญญา
เห็นไหมว่าเรามีเพื่อนใหม่ในวงการ
เอมมี่หน่อยเอมมี่
นี่เหรออีมี่
โอ๊ย
เดี๋ยวกูด้วยเอมมี่เล่นนักรำคาญเอมมี่
ไม่ได้ ไม่ได้อย่างเงี้ย
นี่บล็อกนักอย่าบล็อก
เฮ้ย นี่น้องนะ แหมพอพี่ธัญญาแล้วพี่ธัญญา พอเอมมี่อะเอมมี่ พอละ
ไอ้มี่
นอกเหนือจากการเตะกระสอบแล้วมันมีอะไรอีก
ครับ
เวลามาซ้อมที่นี่
ก็จริงๆแล้วมีอุปกรณ์เยอะแยะเลย
แล้วอย่างอะไรอย่างมวยอ่ะ
ครับ
มันต้องมีการต้องมีบล็อกมีคนล่อเป้า
ใช่มันจะมีบล็อกเดี๋ยวเอามาให้ดู
เขาต้อง
นี่นวม
เฮ้ยเอาแหวนออกก่อนได้ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้ไม่เป็นไร
โอเค
ลองใส่ดูตอนนี้เฮ้บเฮ้บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้บเตะซับเอ้ยซับเบาๆวันทูวันชูโซ่โซ่เอาเร็วเฮ้บเฮ้บเฮ้ยเฮ้บเฮ้ยเฮ้บเตะ
เตะข้างนี้ได้ปะ
เตะได้ เฮ้บเอ้ยซับเอ้ยซับเอ้ยต่อยซับเอ้ยเฮ้บเอ้ยซับพี่เกตเตะ
แล้วนวม
อยู่ไม่ต้องนวมเฮ้ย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 สองทีเฮ้ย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 แทงเขาโซ่แทงเขา
เป็น
ศอกขวาศอกขวาศอกขวาเตะเฮ้ย ว้าว สุดยอดจริงเลย
เป็น
เว้ย พี่
เฮ้ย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 
ด็อกเตอร์สมบัติ
หอบดิ
ครับผม
คอมเมนต์หน่อยระหว่างการต่อยของเอมมี่ กับพีเคครับ
ก็จริงๆแล้วการของเอมี่ก่อนนะ เมื่อกี้การเตะคล่องแคล่วว่องไวดีนะครับแต่อาจจะเฉยๆข้างบนนิดนึงเพราะว่ายังอึดอัดช้าๆนะครับเพื่ออาจจะ มีน้ำหนักที่เยอะนะฮะ
<laughs> ทางด้านบนเคลื่อนยาก
ครับ ข้างบนอาจจะเล่นยากแต่ว่าข้างล่างเขาผิว
ข้างล่างผิวไหม
หนูพิ้วมาก
ครับผิว
ซอมเบิงในเด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาจ้ะ เอ้ยเวลามันไม่มีผมแล้วมันจะรู้สึกเขินๆอ่ะ ไม่เวลาไอ้มี่เต้นปกติเคยเห็นคลิปไอ้มี่ป้าเวลาเต้น คอยละผู้สาวขาละ มันไปอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้มันไม่มีผมมันจะเขินๆอ่ะเข้าใจความรู้สึกปะ
ตอนนี้เหมือนลำไยใส่หมวกกันน็อก <laughs> คอมเมนต์ เมื่อกี้คอมเมนต์เอมี่แล้ว
ครับผม
ข้างล่างผิวข้างบนยัง
ข้างผมอาจจะเฉยชานิดนึง
ครับอาจารย์และพีเคแล้วครับ
ครับ พีเคนะครับรู้สึกจะหนักตลอด
บ้าเกินไป
บ้านะครับไป
เพราะอะไรรู้ไหมถ้าเกิดว่ายูบ้าเกินไปเวลาที่ยูขึ้นไปชกอะมันจะทำให้หมดแรงเขาเอิญบ้านข่อยเอิญนั่นมวยยีเล่แมันบ่มวยทะเล
มวยวัดบ่
มวยแบบว่าอันพันเมื่อยนะมันก็ซกบ่ได้มันก็ไปเองสิ
ใครอยากจะ ใครสนใจที่จะมาเรียนนะครับ <laughs> จริงๆนะมองเอมี่ไปเหมือนตุ๊ดเด็กเลย <laughs> ใครที่สน
เฮ้ย ใครคิด คำนี้
ใจมาเรียนนะครับ 0966275499 อีเมลก็ได้ที่บัวขาว
นะครับ
mail@gmail.com อยากให้มาลองดูคือทุกคนในครอบครัว
โอเคครับ นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครนะครับขี่รถผ่านไปผ่านมานะครับ
โอ้ย
ในละแวกแถวนี้นะครับก็สามารถที่จะแวะเข้ามาสอบถามในการ ตารางสอนได้ตารางเรียนได้ครับนะครับ
คือไม่ต้องอาย
ไม่ต้องอายไม่ต้องกลัวทุกคนหลายคนอาจจะมาเฮ้ย กล้ากลัวไม่กล้าเข้ามาเลยครับเข้ามาดูสถานที่ก็ได้ไม่ว่านะครับ ค่ายเปิด ตลอดนะครับยกเว้นวันจันทร์นะครับหยุด
ยกเว้นวันจันทร์
24 ชั่วโมงเลยเหรอ
ครับ
ไม่ใช่สิ
ไม่ใช่สิไม่ใช่
เปิดกี่โมง10 โมงถึง
นะครับเช้านะครับเริ่มเปิดตั้งแต่6 โมงเช้านะครับ6
โอ้โมงเช้า
โมงเช้าถึง9 โมงครึ่งไม่เกิน10 โมงนะครับรอบเย็นก็4 โมงเย็นถึง1 ทุ่มไม่เกินทุ่มครึ่งหรือ2 ทุ่ม
ปกติวันหยุดเห็นว่าพี่บัวขาวเนี่ยชอบทำกับข้าวให้เมียกิน
ให้นักมวยกิน
อ๋อ
นักมวยไม่ใช่นักเมีย
อ๋อโอเค
เฮ้ยคุณทำกับข้าวเป็นด้วยเหรอ
เขา
ไม่จริงๆแล้ว เวลาที่ว่างนะครับก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับก็หาเมนูแบบอีสานอีสานนะครับหาเมนูง่ายๆแบบแปลกๆชอบมาโชว์ให้ นักมวยในค่ายกินนะครับครับผม
ความรู้ใหม่อีกแล้วนะครับผู้ชายคนนี้แชมป์โลกของเราเนี่ยนอกเหนือจะเป็นด็อกเตอร์สมบัติแล้วเนี่ยยังเป็นเชฟเก่งๆนี่เอง
ไปยัง
เอางี้เราสองคนก็ไปทำกับข้าวกันเถอะ
ครับก็แล้วจะทำอะไรก็ได้
ไปด้วย ซอมเบิงในเด้อถ้าหากว่าเธอ
อันนู้นนะ
นั้นเลิกกันกับเขา
สักครู่เดียวที่คุยเช้าโชว์ Special
เรื่องของสองเฮา
โอ้ย
คุยเช้าโชว์ คุยเช้าโชว์ คุยเช้าโชว์